ป้าผมใช้อยู่แล้ว แดกเงินผมยากอ่ะเอาง่ายๆเลย
วันนี้นะครับมาอยู่กันที่วัดลาดประดุกซอยวัดลาดประดุกมาลงกลึงเล็กเมืองนนท์เอาข้าวเหวี่ยงนะครับมาทำข้าวเหวี่ยงตัวเดิมลาโลกไปแล้วต้องมาทำใหม่เดี๋ยวเราจะไปหาน้าเล็กกันนะครับโอ้โหลงกลึงใหญ่โตมากนะครับนี่เจอตัวแล้วนะครับ เล็กเมืองนนท์ครับสวัสดีครับน้าเล็กครับ
เอ้าสวัสดีครับ
โอ้โหข้าวเหวี่ยงลาโลกไปแล้วนะเอาข้าวเหวี่ยงมาให้ดูใหม่นะชักเดิมมันไม่พอ
โอ้โห อันนี้มันตัวท็อปเลยนะเนี่ย
เออแต่ว่ามันไม่พอมันต้องเพิ่ม
อ่าอันนี้อันนี้ก็อันนี้เขาเวียง
เออ นี่มันบ่ายสามแล้วทำอะไรอยู่ว่างไหมตอนนี้ว่างไหมอย่าบอกนะว่า
โอ้โห ผมก็พอดีเตรียมเตรียมจะส่งของ เตรียมจะส่งของจดออเดอร์แล้วก็ขายของ
อ๋อ ครับ
อันนี้คือห้องขายของของผม ห้องทำงานของผม
ดูได้ไหมอันนี้ดูได้ไหม
ดูได้ จะดูอะไรอ่ะ มีหมดเนี่ย
แต่สิ่งที่ผมเหลือไปเห็นมันเขาเรียกว่ามัน
คือมันคืออะไร จะมาดูอะไรดีวะ
มัน
จะมาเอาอะไร
ดูไป นี่สะดุดตาเจ้าตัวนี้ครับน้ำมัน
เอาทำไมอ่ะ
น้ำมันเครื่องตัวใหม่
อันเนี้ยป้าผมใช้อยู่แล้ว
จริงปะเนี่ย
เนี่ยบอสซิกแนลเขาเอามาส่งให้ให้ลูกน้องส่งลูกน้องมาให้ป้า แล้วผมทดสอบไปแล้วได้มาเกือบตัวนะแต่ผมไม่ได้ทำคลิปไว้ให้เขา
ถามจริง
เพราะว่าวันนั้นน่ะ ลูกชายเขาลอง
อ่า
แต่เนี่ยอันอันเนี้ยคือเราจะมาลองกับรถทดสอบก็คือเนี่ยเขาผมก็มาขายเนี่ยขายไปได้สามขวดแล้ว บอกเฮ้ยมึงเอาไปลองช่างกงช่างไก่ก็เอาไปลอง
ไม่ใช่แล้วอยากผมอยากจะรู้เอาจริงๆแบบว่า
ทำไม
พูดกันถึงแบบว่าคนที่แบบสนิทสนิทกันเลยนะทดลองให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้
เผื่อจะเป็นการตัดสินใจให้ผมซื้อไปใส่รถตุรถผมด้วยได้ไหมมาถึงเล็กเมืองนนท์ทั้งทีครับทดลองใช้กันไปเลยดีกว่าครับจะได้จบจบไปไปครับน้าเล็ก
ได้เลย อ๋อโอเค วันนี้ผมจะมา test ให้บอสซิกแนลนะ เรื่องอน้ำมันเครื่อง สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ คันเนี้ยเราใช้อยู่แล้ว ที่เมื่อกี้นี้ลงไปว่าค่าค่าน้ำมันที่ใช้ไป ห้าร้อย โลเนี่ย มันเป็นยังไงดูแล้วใช่ไหม แล้วเดี๋ยวอันเนี้ยผมจะ test วันนี้เลย
ปกติน้าเล็กใช้คันนี้วิ่งวิ่งอะไร
โอ้โหวิ่งอะไรโคตรวิ่งอ่ะวันนะวันเป็นร้อยโลอ่ะ
วันหนึ่ง เป็นร้อยโล
ครับ
โอ้โหแล้วอย่างนี้นาน
อันเนี้ยอันเนี้ยเรารู้เลยว่าเนี่ยว่าเราใช้ได้แล้วอยากจะบอกให้นะน้ำมันเนี่ยเนี่ยที่เราเนี่ยมันจะเหนียว
นานไหมกว่าจะเปลี่ยน
มันจะเหนียวติดมือ ผมก็ใช้วิธีนี้นะเวลาเช็คน้ำมันเนี่ยเนี่ยถามว่าทำไมถึงเนี่ยใส่รถสี่จังหวะมันดีอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเหนียวอย่างเงี้ยมันดีเพราะว่าเขาเผื่อโรงงานบริษัทเผื่อมาเพื่อเวลาความร้อนปุ๊บมันจะรับกันได้พอดีมันจะทำให้เครื่องยนต์ลื่นขึ้น
ครับ
ถ้าเกิดอย่างเมื่อกี้เนี่ยพอร้อนๆเนี่ยปุ๊บมันไม่มีอย่างคือเหมือนมันหมดหมดคุณภาพไปแล้ว
ครับ
มันเลยไปแล้วเลยที่ที่เขาใช้เขาที่เขาคำนวณมาแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเติมให้นะ
ครับ มีหน้าเมื่อกี้เอ่อพวกเอ่อรถวิ่งแก๊ปวิ่งไลน์แมนเนี่ยมาซื้อไปใช้ นะเพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยใช้งานทุกวี่ทุกวันนะครับ
มันดีครับ เยอะครับ วันหนึ่งเป็นหลักร้อยสองร้อยสามร้อย อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งฝากไว้หน่อยเนาะ
ครับ ได้เดี๋ยวเอาไปพัฒนา
มันจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้ครบเครื่อง
ครับ
คุณภาพดีผมเชื่อเลยว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดากล้าลงทุน
ครับ
ผมยังไม่กล้าเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ของไม่ดีไม่เอามาขายในราคานี้แน่นอนนะครับ
ใช่ครับก็คือแดกเงินผมยากอ่ะเอาง่ายๆเลยแข็งโป๊ก
<laughs> ไปกลับหนึ่งร้อยยี่สิบโล
อ่ะอันนี้ผมเติมผมเติมแปดร้อยซีซีเลยนะ
ครับ
กันเหนียว
ตามมาตรฐานที่ ศูนย์ได้แจ้งไว้
ทีศูนย์ได้แจ้งไว้รถรุ่นนี้เลยเวฟร้อยยี่สิบห้า
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ สนใจนะครับก็
จะเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อติ๊งโน้ตหรือติดต่อผมได้เลย
ข้อมูลอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็
ครับ อ่าจะมีไลน์เข้าไปมี
มีราคา สิบลังยี่สิบลังห้าสิบลังสามสิบลังมีหมดนะครับแล้วก็ของแถมเยอะแยะมากมาย
อ่ามันจะมีมันจะมีหมดเลยครับ ครับ
ฝากไว้ด้วยครับ
ครับ
SIX Engine Oil ครับ
ซิกเล็กซิ่งออยเหรออ่า
Engine Oil
เอนชิงออยใช่ไหม